นี่แหละ ที่ที่เราตามหา เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ แหม มันว่างนะโดยความว่างของเราก็อยากจะ ถ่ายรูป <laughs> ไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเห็นใน TikTok เขาแบบ ตัดภาพเร็วๆแล้วใส่เพลงอ่ะโคตรเท่เดี๋ยวเราจะไปทำบ้างนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตัดได้ดีเหมือนเขาเปล่าคงไม่หรอกนะ แต่ก็ แก้ความเสี้ยนแก้อยากไป เฮ้ย แก้ความเสี้ยนไปแก้อยากไปก่อนเนาะ <laughs> แต่วันนี้แสงแม่งไม่เป็นใจเลยน่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมน่าจะไปถ่ายที่เดิมนะทุกคนตรงที่แวะถ่ายรูปรอบก่อนนะ เพราะว่าไม่มีสถานที่ไม่ค่อยรู้จักที่ที่มันแบบโล่งๆอ่ะ ก็มีตรงนั้นแหละโล่งสุดแล้ว บวกกับแสงวันนี้มันไม่ค่อย work ด้วย แต่ก็ยังอยากจะออกมาถ่ายไงประเด็น โอ้ช่วงนี้เป็นเวลา บ่าย 3เขาเลิกเรียนกันดีกว่า ตามคิวตามคิว <laughs> โหแสงไม่ได้เลยทุกคน ขอให้แดดออกทีเถอะ เหมือนฝนจะตกเลย เหมือนตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนจะตกตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ตกสักที พอพูดตรงนี้ตกปั๊บเนี่ยหาเลยนะ โหตรงที่เราจะไปถ่ายมันแบบครึ้มๆด้วย ตอนแรกนึกว่าจะครึ้มแค่ที่หอ มองมาฝั่งนี้ สรุปครึ้มหมดเลย เออก็ได้อยู่มั้งตรงเนี้ยตรงข้างหน้าเนี้ย น่าจะได้อยู่ เออลอยเลย เอาเรื่องอยู่นะ ลืมเอาโทรศัพท์มาว่ะทุกคน แม่ง หัวร้อนตอนออกมาแรกๆก็เลยไม่ได้พูดลืมโทรศัพท์ ขี้เกียจวนรถกันกลับไปเอาแล้วก็เลยเดี๋ยวใช้กล้องติดหมวกถ่ายเลยแล้วกัน ใช้ได้อยู่ แหมเซ็งเลยนะ โอ้โหบ้านใครวะเนี่ยสวยจัด ดูดิ โอ้ทำไมรถเยอะแปลกๆวะ แล้วหลุมก็เยอะแปลกๆด้วยเนี่ย <laughs> สะเทือนยันไข่เลยอะ โอ้ยแสงเริ่มมาแล้วเว้ย หรือเราจะ ใช้การได้อยู่นะ ข้างบนนี่มันสวยตลอดทุกครั้งที่มาจริงเลยอ่ะ โอ้ย นี่ฟ้าฝนเป็นใจแล้วดูทรงแล้ว แสงเริ่มมาว่ะทุกคน อยากได้ตรงต้นๆนี่มากเลยอ่ะ ที่เดิมที่เก่าที่เดิมของเรา <laughs> ตรงนี้แหละ ของแจ่ม โอเค นี่แหละ ที่ที่เราตามหา เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะทุกคน แต่แสงไม่น่าได้หรอก ถ่ายเล่นๆไป